การแถลงการทางการเมืองนะครับ แต่เป็นการแถลงเพื่อทำความเข้าใจต่อกรณีที่โฆษกกรรมการปปช.ได้แถลงในคดีที่มีการไต่สวนดำเนินคดีกับนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเมื่อวานนี้ ในประเด็นคดีโครงการรับจำนำข้าว ซึ่งโดยสถานะทางคดีเมื่อวานนี้ที่แถลงเนี่ยนะครับ กรรมการปปช.เนี่ยนะครับได้ใช้สิทธิตามกฎหมาย โดยมีสถานะเป็นผู้กล่าวหา เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะครับทีมทนายความเนี่ยนะครับโดยคุณสมหมายกู้ทรัพย์คุณนรวิทย์เนี่ยนะครับก็จะมาชี้แจงในฐานะที่เป็นทนายความของผู้ถูกกล่าวหา นะครับเพื่อให้เกิดข้อมูลทั้งสองด้านนะครับขอเรียนย้ำว่าเพื่อให้เกิดข้อมูลทั้งสองด้านคือเมื่อวานนี้ก็เป็นข้อมูลของฝ่ายผู้กล่าวหาคือกรรมการปปช.และท่านอาจารย์วิชามหาคุณโฆษกได้แถลงวันนี้ก็ถือว่าเป็นการชี้แจงของฝั่งผู้ถูกกล่าวหา ต่อกระบวนหนึ่งต่อกระบวนการนะครับแยกเป็นสองส่วน คือหนึ่งกระบวนการในการดำเนินคดีที่กรรมการปปช.โดยองค์คณะไต่สวน7ท่านเนี่ยได้ดำเนินคดีว่าโดยกระบวนการเนี่ยเป็นอย่างไรทั้งข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายอีกส่วนหนึ่งคือส่วนที่สองคือส่วนเนื้อหา นะครับทีมทนายความก็มั่นใจในความบริสุทธิ์ของ ท่าน อดีตนายกรัฐมนตรีนะครับทั้งสองเรื่องนี้ผมในฐานะ ที่ปรึกษาทีมทำงานนะครับก็จะขออนุญาตคุณสมหมายกู้ทรัพย์นะครับในฐานะหัวหน้าทีมทนายความในเรื่องนี้นะครับได้ชี้แจงแถลงข่าวนะครับเพื่อให้เกิดข้อมูลสองด้านเพราะคดีนี้เป็นคดีที่เป็นที่สนใจของประชาชนครับขอเรียนเชิญคุณสมหมายครับ
ครับก่อนอื่นขอกราบ สื่อท่านสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับการแถลงข่าววันนี้ขอยืนยันอีกครั้งหนึ่งครับว่าเป็นการแถลงข่าวในเชิงกฎหมายนะครับไม่ได้เกี่ยวกับการเมืองใดๆทั้งสิ้น นะครับผมในฐานะเป็นทนายความมา30 กว่าปีนะครับ อยู่เบื้องหลังได้ ทราบได้พยายามติดตามข่าวสารมาตลอดนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ จนกระทั่งมีการชี้มูลในความผิดทางอาญาเมื่อคืนนี้นะครับวันนี้จึงต้องมีการแถลงข่าวในวันนี้เพื่อให้เห็นข้อมูลทั้งสองด้าน ให้เห็นว่าทางคณะกรรมการปปช.เนี่ยได้ดำเนินการอย่างไรกับลูกความของผมนะครับ ประเด็นแรกนะครับ ในเรื่องเกี่ยวกับ การเร่งรัด ผมเองได้ติดตามอย่างที่ผมเรียนได้ทราบนะครับผมเองได้ติดตามข่าวสารมาตลอดนะครับ ก็ทราบว่า คดีนี้จะมีการชี้มูลความผิดกันในเดือนกันยายน นะครับผมทราบจากปปช.ผมทราบว่าสื่อมวลชนทุกท่านก็คงจะทราบเพราะว่ามีการแถลงข่าวจากทางคณะกรรมการปปช.ว่า คดีนี้จะมีการชี้มูลกันในเดือนกันยายน แต่ผมไม่ทราบว่าเพราะเหตุใดจึงมีการชี้มูลกันเมื่อวานนี้นะครับ ประเด็นแรกนะครับที่ทำให้เราเห็นได้ว่าการ พิจารณาของคณะกรรมการปปช.เนี่ยเป็นการเร่งรีบ นะครับรวบรัดเร่งรีบมากเกินไปทั้งที่ข้อเท็จจริงบางเรื่องหลายเรื่องนะครับยังไม่ได้ข้อสรุป นะครับไม่ว่าจะเรื่อง นะครับการ รัด จำนำการระบายข้าวนะครับการตรวจสต็อกข้าวอะไรต่างๆนะครับ ก็ยังผมก็ยังติดตามสื่อทางสื่อมวลชนดูก็ยังเห็นว่ามีทางคณะกรรมการทางคณะรักษาความสงบแห่งชาติก็ยังส่ง นะครับหน่วยงานต่างๆเข้าไปตรวจสอบปริมาณข้าวแม้แต่ปปช.เองก็ยังเข้าร่วมสังเกตการณ์อยู่ ผมก็เชื่อว่าปัจจุบันนี้ก็ยังตรวจไม่เสร็จแต่ปปช.ก็ชี้มูลความผิดมานะครับ ประเด็นต่อมาเนี่ยนะครับผมอยากจะทราบว่า อยากให้ความเห็นว่า ในเรื่องเกี่ยวกับการที่ทางคณะกรรมการปปช.ชี้มูลในครั้งนี้นะครับทั้งที่ท่านอดีตนายกซึ่งเป็นลูกความผมเนี่ยนะครับได้มีการ ยื่นเรื่องขอคัดค้านนะครับ ไปยัง ท่านวิชามหาคุณในหลายครั้งหลายหนนะครับ เพื่อความเป็นธรรมทั้งสิ้นทั้งปวงนะครับ ผมเชื่อว่าคณะกรรมการปปช.ในครั้งนี้ ถ้าขาดท่านวิชาไปสักท่านหนึ่งนะครับการชี้มูลเนี่ยก็น่าจะ เป็นที่ยอมรับของลูกความผมได้นะครับเพราะว่าเนื่องจากว่ามีการ ยื่นคัดค้านไปหลายครั้งนะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยผมไม่อยากจะเอ่ยชื่อนะครับท่าน กรรมการปปช.บางท่านที่ท่าน ถอนตัวในเรื่องนี้ออกไปนะครับเพราะว่าท่านรู้ตัวท่านว่าท่านมีส่วนเกี่ยวข้องไงท่านก็ถอนตัวออกไป แต่กรณีเช่นนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าแม้มีคำคัดค้านหลายๆครั้งก็ยัง ท่านก็ยังดำเนินการตรวจไต่สวนคดีนี้อยู่นะครับ คดีนี้นะครับการที่ คณะกรรมการปปช.เร่งรัดดังที่ผมกราบเรียนไปเมื่อกี้นี้แล้วเนี่ยนะครับผมไม่ทราบว่าการกระทำดังกล่าวหรือว่าการชี้มูลดังกล่าวเนี่ยเป็นการสนองตอบต่อคำสั่งคณะรักษาความสงบเรียบร้อยที่63หรือเปล่านะครับเพราะว่าคำสั่งที่ 63/257 เนี่ยนะครับ คือท่านประสงค์ที่จะให้องค์กรในวงการยุติธรรมต่างๆนะครับรวมทั้งปปช.ด้วยนะครับในการบังคับใช้กฎหมายเนี่ยนะครับ อันที่จะอาจจะนำไปสู่ความขัดแย้งนะครับความแตกแยกในสังคม โดยต้องให้เป็นไปตามหลักนิติธรรมและไม่มีการเลือกปฏิบัติ นะครับ ผมก็เลยไม่ทราบว่าสิ่ง ต่างๆเหล่านี้เป็นการสนองตอบนโยบายของท่าน ทางคณะรักษาความสงบเรียบร้อยหรือไม่นะครับ ประเด็นต่อไปนะครับกับผมเองอยากจะชี้ให้เห็นว่านะครับ อยากจะชี้ให้เห็นว่าไอ้เรื่องการระบายข้าวเมื่อกี้ท่านอดีตท่านนายกเนี่ยได้เรียนให้ทราบไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับว่า ไอ้เรื่องระบายข้าวเนี่ยทางปปช.ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนตลอดว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับท่านนายกรัฐมนตรีไม่ได้เกี่ยวข้องกับ ท่านยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับแต่ปรากฏว่าในการชี้มูลครั้งนี้ มีการชี้มูลถึงเรื่องการระบายข้าวด้วยนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในการต่อสู้ในชั้นปปช.เราไม่ได้เตรียมพยานหลักฐานเพื่อจะต่อสู้เพราะว่าเราก็เชื่อ ในคำแถลงการของปปช.ของท่านเนี่ยนะครับว่าทางเราไม่เกี่ยวข้องด้วยนะครับก็อยากให้ทางท่านสื่อมวลชนพิจารณาดูด้วยครับว่าสิ่งที่ปปช.ทำให้ความเป็นธรรมกับเราหรือเปล่านะครับ ต่อไปเนี่ยนะครับ ต่อไปนะครับอย่างที่ท่านนายกผมอยากจะขยายความนิดนึงนะครับเมื่อกี้ที่ท่านอดีตนายกเนี่ยท่าน ได้กล่าวไว้ว่า จริงๆแล้วเนี่ยนะครับการที่ข้าวหายก็ดีข้าวเสื่อมสภาพก็ดีนะครับข้าวเสื่อมสภาพก็ดีเนี่ย มี บริษัท surveyor นะครับมีบริษัทประกันภัยรับประกันอยู่แล้ว ข้าวหายก็ดีนะครับข้าวเสื่อมสภาพก็ดีเนี่ยสามารถที่จะเรียกร้องความรับผิดชอบจากบริษัทประกันภัยเหล่านี้ได้อยู่แล้วรัฐบาลจะไม่เสียหายกับกรณีดังกล่าวนี้นะครับกับไอ้นี่ก็คือสิ่งหนึ่งที่ทาง รัฐบาลของ ท่านยิ่งลักษณ์เนี่ยนะครับได้ปฏิบัติเพื่อป้องกันความเสียหายอยู่แล้วนะครับซึ่งเราก็เห็นอยู่ว่า กรณีดังกล่าวอาจจะเกิดขึ้นได้จึงได้มีการทำประกันภัยเอาไว้เพื่อให้ความรับผิดชอบเนี่ยเกิดขึ้นกับบริษัทประกันภัยในการเรียกร้อง ถ้าหากเกิดความเสียหายขึ้นในกรณีเช่นนี้นะครับ สุดท้ายนะครับ สุดท้ายเนี่ยที่กล่าวหาว่าท่านอดีตนายกเนี่ยนะครับไม่ระงับยับยั้งโครงการเนี่ยนะครับ ผมขอเรียนว่าโครงการนี้นะครับเป็นโครงการที่ ได้มีการหาเสียงกับประชาชนเป็นที่ยอมรับของประชาชน นะครับได้มีการแถลงนโยบายต่อรัฐสภา อีกทั้งนะครับผมเรียนให้ทราบเลยครับอีกทั้งในการดำเนินการโครงการนี้นะครับท่านอดีตนายกรัฐมนตรีท่านยิ่งลักษณ์เนี่ย ดูแลนโยบายนะครับดูแลนโยบายเมื่อทราบว่า มีผู้กระทำความผิดมีผู้ทุจริตนะครับในโครงการนี้ผมเรียนให้ทราบได้เลยว่าได้มีการดำเนินคดีกับผู้ทุจริตในโครงการนี้ไม่ต่ำกว่า300 คน นะครับมีการดำเนินคดีการ ผู้ทุจริตไปแล้ว เป็นการป้องกันนะครับป้องกันแล้วก็เพื่อไม่ให้มีการทุจริตถ้าหากพบการทุจริตก็ดำเนินคดีทุกรายนะครับไม่มีละเว้น นะครับกรณีเช่นนี้เราจะหาว่าท่านนายกเนี่ยท่านปล่อยปละละเลยได้ยังไงนะครับก็ผมก็อยากจะให้ท่าน ทางสื่อมวลชนเนี่ยนะครับให้ความเป็นธรรมกับ อดีตนายกรัฐมนตรีด้วยนะครับ นะครับและส่วนไอ้ที่ผมอ่านอยู่นี่นะครับเดี๋ยวก็คงจะแจกให้กับท่านสื่อมวลชนนะครับเพื่อจะได้รู้เป็นแนวทางว่าทางเราเนี่ยนะครับมีตั้งข้อสังเกตยังไงบ้างกับการชี้มูลของปปช.ในครั้งนี้นะครับ ก็เรียนให้สื่อมวลชนทราบเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
ครับท่านสื่อมวลชนมีอะไรจะสอบถามไหมครับเกี่ยวกับในเรื่องคดีจากทนายความของ ท่าน อดีตนายกรัฐมนตรีมีคำถามอะไรไหมครับ เดี๋ยวคุณนรวิทย์จะมีเรื่องชี้แจงเพิ่มเติม
ดังแล้วมั้ง ทำไมดังแล้ว อันนี้
ครับต้องกราบสวัสดีท่านสื่อมวลชนนะฮะ ในฐานะทีมทนายความก็อยากจะ ถ้าตั้งข้อสังเกตในเรื่องของ ที่มีการประเด็นในการที่ชี้มูลในเมื่อวานเนี่ยนะครับ กับข้อกล่าวหาที่ผ่านมานะฮะจะเห็นได้ว่าประเด็นที่นำมาชี้มูลในประเด็นแรกเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นการขึ้นทะเบียนเกษตรกร บอกว่ามีการทุจริตในทุกขั้นตอนในการขึ้นทะเบียนเกษตรการสวมสิทธิ์โกงความชื้นโกงตาชั่ง นำข้าวมาเวียนเข้าโครงการการลักลอบนำข้าวออกจากคลังเนี่ยนะฮะ ทางทีมทนายได้พยายามขอตรวจสอบพยานหลักฐานต่างๆตลอดมานะครับแต่ว่าก็ได้รับการปฏิเสธว่า ในรายการดังกล่าวนี้นะฮะปปช.ไม่ได้นำมาเป็นข้อกล่าวหาที่จะกล่าวหาท่านนายกนะครับแต่ว่าในปรากฏทางสื่อมวลชนเมื่อวานนี้นะครับว่าปัญหาข้อประเด็นต่างๆนี้แต่กลับมาเป็นข้อกล่าวหาของท่านนายกนะครับในส่วนของการระบายข้าวเองเนี่ยนะครับประเด็นที่2นี้พูดถึงเรื่องของการระบายข้าวเนี่ยนะฮะก็บอกว่ามีคำวินิจฉัยในเรื่องของการว่ามีการใช้อิทธิพลทางการเมืองช่วยเหลือพวกพ้องเกิดระบบนายหน้าค้าข้าวไม่เปิดประมูลข้าวอย่างเปิดเผยมีการทุจริตก่อให้เกิดภาระรายจ่ายนะฮะเกิดภาระขาดทุน ต่างๆเนี่ยประเด็นต่างๆเนี่ยเราเนี่ย ในฐานะทีมทนายความพยายามอย่างยิ่งนะครับที่จะ ใช้สิทธิ์ในฐานะผู้ถูกกล่าวหาในการขอตรวจพยานหลักฐานซึ่งก็ได้รับการปฏิเสธเช่นเดียวกันว่าประเด็นเหล่านี้ไม่มีพยานหลักฐานแล้วก็ไม่ได้นำมาเป็นประเด็นนะครับประเด็นอยู่ที่ว่าแค่ปล่อยปละละเลยนะครับแต่ตามที่ท่านสื่อมวลชนได้รับทราบก็คือ ประเด็นเหล่านี้มาเป็นข้อประเด็นในการวินิจฉัยชี้มูลทั้งสิ้นนะครับ ส่วนประเด็นที่3ในเรื่องของที่บอกว่าท่านผู้ถูกกล่าวหาไม่ได้ระงับยับยั้งโครงการ โดยยังคงดำเนินการต่อมานั้นน่ะ ประเด็นนี้เนี่ยนะครับมีคำวินิจฉัยในเรื่องของการว่าท่านอดีตนายกเนี่ยรับทราบว่ามีการทุจริตทุกขั้นตอน มีการชาวนาที่ยังไม่ได้รับเงินต่างๆนะครับเป็นกรณีที่ ดังกล่าวนี้นะฮะเราก็พยายามสอบถามว่า มีประเด็นมีข้อเท็จจริงมีการทุจริตที่ไหนบ้างอย่างไรแล้วท่านอดีตนายกไปรับทราบหรือไม่อย่างไรแต่ก็ได้รับการยืนยันมาตลอดนะครับว่าไม่มีหลักฐานไม่มีประเด็นในพวกนี้นะครับ แม้แต่ประเด็นในเรื่องของการที่บอกว่าชาวนาไม่ได้รับเงินนะฮะแต่เท่าที่ผ่านมาโครงการนี้นะครับจะเห็นว่าในระหว่างที่ท่านอดีตนายกใน ช่วงที่มี ในขณะที่เป็นรัฐบาลนั้นนะครับ มีการดำเนินการหาทุกวิถีทางในการดำเนินการโครงการนี้นะครับหาเงินให้นำมาจ่ายให้พี่น้องชาวนาเพื่อให้ได้รับเงินทุกท่านนะครับแต่ท่านทุกท่านสื่อมวลชนก็เป็นที่ทราบกันดีว่า เกิดเหตุการณ์ในทางการเมืองเกิดขึ้นนะครับทำให้ ไม่สามารถที่จะนำเงินต่างๆเนี้ย มาจ่ายให้กับชาวนาที่เข้าร่วมโครงการที่เหลือได้ นะครับแต่ว่าภายหลัง หลังจากนั้นมาเนี่ยก็ ทางคสช.ก็มีการจ่ายเงินซึ่งก็เป็นไป ตามโครงการเดิมที่วางไว้ทั้งสิ้นนะครับเป็น ไม่ว่าจะเอาเงินจากสถาบันการเงินของธกส.เองสถาบันการเงินต่างๆเนี้ยก็เป็นการที่รัฐบาลชุดที่แล้วได้ดำเนินการ เป็นโครงการไว้ทั้งสิ้นนะครับ ในส่วนนี้ก็เลยในฐานะทีมทนายความเนี่ยนะฮะ ก็ยังมองว่าในสำนวนของปปช.ที่ จะส่งรายงานให้กับทางอัยการเพื่อยื่นฟ้องต่อศาลฎีกาเนี่ยเราก็ยังเห็นว่ายังมี ข้อยังไม่สมบูรณ์อยู่หลายประเด็นนะครับ ดังที่ได้กล่าวมาเบื้องต้นนะครับ ก็ขอบคุณครับ
ครับมีคำถามอะไรไหมครับถ้าไม่มีก็จะขอยุติเพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับ